สวัสดีค่ะ ดิฉันดีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของ BMW Platino Used Car ค่ะ คันนี้เป็นรถ Used Car รุ่น BMW สามสองศูนย์ จี ที M Sport ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลค่ะ ที่มาของราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสน บาท มาพร้อมกับ BSI เก้า ปีค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดเลย คันนี้มาพร้อมกับ BSI เก้า ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า วันนี้ดีมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย